แต้มที่สามพี่น้องเอ้ย สนุกเนาะนี่เนาะ
อืมชื่อนก
มันมักกินไก่ได้นี่เนาะหมอนี่เนาะ
อืม
หาแต้ม ถือว่า เรื่องอยู่มันอยู่มื้อนี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาออกมาสวนพี่น้องเอ้ยว่าสิมาจอบนกอยู่สวนพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นแนวใดสวนเฮาก็ ห่างจากตัวเมืองกับ สิบกิโลเมตรพี่น้องแล้วไปจอบอยู่ทางพุ่น มันสิมีสวนยางบงเขาแหน่แล้วก็ สวนไม้วิกเขา แล้วเฮาสิไปลองเลาะๆเบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังก็เลยออกมาเลาะๆจอบสวน หลักๆก็สิไปจอบนกหั้นแหละ จอบนกมันมีกบมากระบกแหน่อีจังแหน่อยู่หั่น บ่ว่าสิเป็นแนวใด คันมานก็สิพอเลยเมื่อปีงอยู่พี่น้องเอ้ยจักถาเบิ่งถาติดตามนำกัน นั่นพี่น้อง เสียงนกฮ้องอยู่หั่น คือสิแม่นนกกระลิ่วนี่แหละมันฮ้องอยู่หั่น กับจุดๆนี่ แต่จะน้อยแล้วเด้ๆแล้วสิจอบมันก่อนพี่น้อง เสียง เสียงใกล้ๆเฮานี่พี่น้อง นี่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  อยู่กกไม้ตัวนี้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งก่อน ห้องแซวๆอยู่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ถ้าตกลงใส่โอ้ยยังบ่ได้ตายยังบ่ได้ตาย นี่นกอันนี้พี่น้อง โอ้นกอีสังนี่ เฮาต่อเสียงนั่นแหละมันเข้ามาต่อเสียงนกกระลิ่วแล้วมันเข้ามา หลายๆ สามสี่ตัวพุ่น นกกระลิ่วเข้าแล้วพี่น้อง มันอยู่นะจับจับอยู่ไปปลายตัวนั้นเนี่ย สองตัวพุ่น แต่ว่ามันยังอันนั้นหกโพดเฮาแนมบ่เห็นมันให้มันแต่เต้นออกมานอกก่อน นั่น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  แต้มสองแต้มสอง จับอยู่นี่ เฮาใส่ขายปะงางลงเลย โอ้นี่ เอาเลย หมดนี่คือว่าเออจะนกอีจังนี่เนาะ นี่ คือจะว่านกหัวจุกกับบ่แม่นเด้อนี่เด้อ อืม อ้าวยามันสองแต้มสองแต้มพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยตกลงพุ่น ตกลงส่งส่วนส่วนตกลงส่วนส่วนยางบงพุ่น เดี๋ยวสิไปหาก่อนบ่สิเห็นได้บ่ ตกตัวใดเก็บตัวนั้นได้เลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายันบ่เห็น ใช่เห็นโอ้ยนี่ นี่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  โอ้ย แต้มที่สามพี่น้องเอ้ย นกอีช่างนี่โอ้นกนกกระลิ้วพี่น้องนกกระลิ้ว มันขนาดได้นกอันนี้แหละ ทางแต่วันบ่ถึงย่ามมัน ย่ามผู้เดือนสิบเอ็ดสิบสองหมดพี่น้องเอ้ย เขาแบบเขาไก่เขาสิเกี่ยวหนนะ มันขนาดไม่กินมาให้ยามนั้น อ้าวแต้มสามบัดนี่ โอ้มาพอเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาแต่กะ ตัวเพิ่นได้เห็น โอ้ อีจังเห็นแมวบ่นี่นะ
อืมเห็นแมวสนุกว่าสนุก
สนุก
อืม
ก็จะขายตัวเท่าไหร่นี่นะ
เลยเจ็ดสิบอืม
เออ เจ็ดสิบ
อืม
จะอยู่บ้านไหนบ้านนั่นนี่นี่
บ้านยางนี่
ขอยโทษถามเขาก่อนซะ ว่าเขาสิเอาหรือบ่ อ้าพี่เนาะ สนุกเนาะนี่เนาะ
อืมสนุก
มันมักกินไก่ได้นี่เนาะหมอนี่เนาะ
อืม
เออขอโทษถามเขาก่อน เพิ่นได้เห็นนั่นตัวใหญ่เติบเนาะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่เติบพี่น้องเอ้ยเห็นอันนี้เพราะว่ามันอาศัยอยู่แถวแคมป์ซี กับเจอพวกตีนผู้ และอาศัยกินกบกินเขียดนั่นนะ กินเป็ดกินกินกินไก่กินหยังว่ากินได้นี่แหละแต่ว่าเรื่องให้เพิ่นไปเลาะขายก่อน เฮาจอบนกเขาต่อ มาอีกแล้วพี่น้องตัวหนึ่งมาอีกแล้ว คันแนวหมากยางบงนี่คือสิหลายนกอยู่นี่ มาอีกแล้วตัวหนึ่ง จับอยู่มันมีหมากสีดาสุกอยู่ให้ แน่ เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย นกตัวลำๆนกอันนี้ สิว่านกกระแซวก็บ่แม่น ไม่ใช่หรอวะ คือว่าตกลงเอ้ยนี่นี่ เห็นแล้วพี่น้อง เอาเลยนกอีช่างอันนี้ โอ้งามเด้อนี่พี่น้อง ว่าแต้มที่สามที่สี่เดี๋ยวนี้ได้แต้มที่สี่เดี๋ยวนี้ได้ ถือว่าเรื่องอยู่อยู่นี่นกหลายเติบ แล้วสิจอบต่อ นั่งอยู่นี่แหละ สีนั่งเรียบๆแถวแคมป่านี่เพราะมันเป็นป่าได้เป็นหนองตัวนี้ แล้วก็สวนยางบงเพิ่นเฮาสิจอบแต่แถมแคมนี่ นี่แหละเครื่องมือเฮาปลาแบบนี้ตู้น้อยพี่น้องเอ้ย ใส่สะพอต่อสะพอต่อนกต่อหนู ต่ออันนั้นอันนี้ในเรื่องนี่เลยนะฟังแบบ อยู่น้ำไหน้ำสวนกันเลยเรื่องแบตกระทนเติบ เฮาซื้อ สามสิบเก้าพัน หรือว่าประมาณยี่สิบบาทพี่เนาะ นี่ ใส่ใส่ต่อแล้วเฮาสิไปวางจุดสนจุดแจก่อน บางเทื่อมันมาอีกเพราะว่าได้ยินเสียงมันห้องอยู่ในป่าตัวนี้นี่ โอ้มันกินหมากอีสังมันตึบปวดแล้วเข้าบ่ได้ถึงว่า เห็นมันยิ่งมันก็ หาบ่เห็น แต้มที่หามาอีกแล้ว นี่ จับอยู่นี่ ไม่ใช่ละเฮ้ยนี่ นี่พี่น้อง โอ้นกกระริ้วโอ้นกตัวเหลืองๆนี่แสบได้นี่ได้นกนี่ได้ นี่ หาแต้ม ถือว่า เรื่องอยู่มานอยู่มื้อนี้ เฮาสิติดตามต่อๆไปก่อน เถื่อมานอีกสามหอดเที่ยง แล้วก็สิกลับ พอได้เมื่อปีกได้หาแต้มแล้วอิ่มเลยพี่น้องเอ้ยปนใส่ปีใส่หยังก็แซ่บปนใส่ปีใส่วายก็ อ้าวจะถ่ายเบิ่งนำกัน เฮาสิไปรักอยู่เจนี่ มาเปลี่ยนไม้พี่น้องเอ้ยเปลี่ยนบอน แต่เก่าเฮาอยู่สวนยางบงเลยเฮามาลองสวนยางเบิ่ง สวนยางมันเข้าไปน้อยพุ่นแหละแต่ว่าก็อยู่กับข้างห่างสวนเฮานี่แหละ สิลองเบิ่งบางเทื่อมีไก่ป่าแต่เก่ามันเคยมีมีหอดฟาดพี่น้องเอ้ยแต่เก่านะ เฮาเห็นเวลาเฮามาสวนมาหยังน่ะเห็น แต่ว่านี่เฮาสิลองแบบเลาะๆไปเบิ่งแถวสุดทางนี่สุดลงตัวนี้แล้วเฮาจังสิกลับคืนบางเทื่อมันมี นกพี่น้องเอ้ย มันอยู่ไกลมัน ปุ๊ มันบ่ยอมเข้าได้ยินแต่เสียงฮ้อง ฮ้องประมาณ สามสี่ ตัวนี่แต่มันบ่ยอมเข้า โอ้มันตื่นยังเลยนี่ เบิ่งพุ่นอยู่ไกลๆพุ่นเฮามาเลาะๆแถวนี้ บ่เห็นพี่น้องเอ้ย เห็นนกสองตัวแต่ว่ามันบ่เข้ามาหา แล้วเฮาก็สิได้เลาะกลับก่อน นี่ก็เที่ยงแล้วเฮาเลยสิเลาะๆกลับ เมื่อเฮือนเมื่อซ่านพุ่นแหละ มื้อนี้มาจอบสวนซื่อๆก็เด้อไหลพอเปียงอยู่ในนกเสียโต นี่พี่น้อง นก ห้าโตก็ถือว่าพอได้ปิ้งแล้วตอนเที่ยงเลยนี่ เอาเฮาสิเลาะๆกลับบางเทื่อมันอีกจักโตสองโต นี่ ถือว่าสมควรพี่น้องเอ้ย